สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวอย่างการทำนายของคนที่เกิดในวันจันทร์เดือนมกราคม อันนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวม ซึ่งอาจจะตรงกับคุณหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณมีชีวิตที่ปกติมีความสุขดี เพราะว่าอันนี้คือเอ่อพลังงานของไพ่ที่ต้องการจะสื่อสารให้กับคนที่ เอ่อมีปัญหา และเพื่อช่วยให้เขาหาวิธีป้องกันแก้ไขได้ ทันท่วงทีกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าดีหรือร้าย กับคนที่เกิดในวันจันทร์ ซึ่งเอ่อการทำนายนี้เราจะแบ่งเป็นสามช่วงเอ่อไพ่เจ็ดใบ ด้านบนอันนั้นก็พูดถึงเอ่อ เรื่องการงาน ส่วนไพ่เจ็ดใบแถวที่สองก็พูดถึงในเรื่องการเงิน ธุรกิจการลงทุน ไพ่แถวที่สามอันนี้ก็พูดถึงในเรื่องเอ่อคู่ครองความสัมพันธ์ เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องการงาน สถานการณ์หรือว่า เอ่อช่วงเวลานี้ในเรื่องการงานเนี่ย เอ่อจากที่คุณเคยทำงานในที่นี้ แล้วก็ เอ่อมีความมั่นคงมีความสุขดี แต่ตอนนี้มันจะมีอะไรบางอย่างที่เริ่มเปลี่ยนไป อาจจะ มีปัญหามากขึ้นในเรื่องกฎระเบียบ มีความขัดแย้งกับเจ้านาย มีบางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันเริ่มมีอะไรที่ เอ่อไม่ชอบมาพากลน่ะ เช่น เอ่อ การถูก กดดัน การถูก เอ่อ กดขี่ข่มเหง ปรับเปลี่ยนกฎระเบียบเพื่อ เอ่อ เอื้อประโยชน์ให้กับ เจ้านาย หรืออาจจะเป็นการกดดันที่ว่า อยากจะให้คุณทำผิดอ่ะ เพื่อที่เขาจะได้จับผิด จะได้ ไล่คุณออก หรือว่าอะไรแบบนี้ ทีนี้ฟังดูแล้วมันก็เหมือนเป็นการ คิดลบอะนะ แต่ว่าในเหตุการณ์นี้มัน เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ต่อให้คุณพยายาม เอ่อ มองโลกในแง่ดี มองอะไรในด้านบวก แต่เอาจริงๆเนี่ย คุณก็เริ่มรู้แล้วแหละว่ามันมีบางสิ่งที่ เอ่อ ไม่ปกติ แล้วก็อันนี้ก็บอกได้เลยว่าไพ่ก็ อยากจะย้ำเตือนกับคุณว่ามันจะมีบางสิ่งที่ คุณจะต้องจบ จบจาก เอิ่ม ช่วงเวลาหรือว่าช่วงชีวิตหนึ่งของคุณ หรืออาจจะจบจาก เอ่อ สถานที่แห่งหนึ่ง เพื่อให้คุณเนี่ยได้มีโอกาสไปเริ่มต้นใหม่ นั่นก็คือไพ่ The World และในเหตุการณ์นี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า เอ่อ คนที่เป็นเจ้านายหรือการที่คุณเนี่ยเป็นลูกน้องเนี่ยนะในเหตุการณ์เนี่ยมันจะมี บางสิ่งที่ กดดันให้เขาอ่ะ ต้อง เอ่อตัดคนออกหรือว่าเอ่อต้องให้คนออกจากงานโดยที่ว่า ในเหตุการณ์เนี้ยไม่รู้ว่าจะเป็นเอ่อสถานการณ์ที่บังคับหรือเป็นการที่ว่าเขาจงใจที่จะทำก็แล้วแต่เนี่ยนะเพื่อรักษาผลประโยชน์ของเขาเพราะมันเป็นไพ่พลังงานของ คิงถือเหรียญ แล้วก็อัศวินถือเหรียญ นั่นก็เป็นสิ่งที่อยากจะเตือนให้คุณน่ะต้องระวังเพราะว่าในเหตุการณ์เนี้ย ต่อให้ คนคนนี้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะรวยมีเงิน เขาก็ยังเห็นแก่ตัวแล้วก็ ยังคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของเขาเป็นที่ตั้งอันนั้นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆเริ่มรู้สึกว่า มีการกดดันมีการจับผิดกันก็ขอให้คุณน่ะ รีบ ตั้งสติแล้วก็ตัดสินใจ ลงมือทำ กับสิ่งที่ว่าอะไรที่มันจะเกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง คุณจะต้องเอ่อรัก ศึกษา กฎหมายที่ว่า จะทำยังไงให้คุณออกจากงานเนี่ยแล้วคุณก็ได้ผลประโยชน์ผลตอบแทน อย่างเช่นถ้าคุณทำงานที่นี่มานานเนี่ยนะคุณควรที่จะได้ค่า สึกหรอค่ารักษาพยาบาลมันจะต้องมีค่าประกันค่าอะไรแบบเนี้ยนะให้คุณรีบทำรีบตัดสินใจก่อนเลย ก่อนที่จะโดนเขาไล่ออกโดยที่ไม่ได้อะไรอ่ะเพราะในเหตุการณ์เนี้ย มัน เป็น สถานการณ์ที่ว่าคุณจะต้องจบอ่ะ ทีนี้คุณก็อาจจะ เลือกที่จะจบ เพื่อที่จะให้ตัวเองได้ผลประโยชน์หรือว่าจะให้สถานการณ์มันบังคับให้คุณได้จบโดยที่คุณไม่ได้อะไรเพราะว่า เอ่อ การที่ เจ้าของกิจการเนี่ยเขาก็มีความเห็นแก่ตัวนะ เขาก็จะหาวิธีที่จะ เอ่อตัด เอ่อรายจ่ายตัดพนักงานออกโดยที่เขาไม่อยากที่จะจ่าย เอ่ออะไรตรงนี้ นั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็ขอให้คุณน่ะมีสติ แล้วในวันข้างหน้าเนี่ยนะ ถ้าว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับคุณจริง ก็ขอให้คุณเนี่ย เอ่อ ไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงาน ผู้รักษากฎหมายทนายอะไรก็ได้เนี่ยเพื่อที่ว่าคุณจะได้เรียกร้องค่าตอบแทนค่าเสียหายการที่คุณไม่ได้รับความเป็นธรรมกรณีว่าถ้าคุณถูกบีบให้ออก แล้วคุณอ่ะก็จะชนะคุณจะได้รับความช่วยเหลือนั่นก็คือพลังงานของไพ่เอ่อคิงถือดาบแล้วก็ไพ่ The Empress แล้วถ้าช่วงเวลานี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ว่าจะต้องมีการฟ้องร้องแล้วจะต้องใช้เวลารอเอ่อผลการตัดสินอะไรต่ออะไรไพ่ก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยไปศึกษาหาความรู้นั่นก็คือไพ่ The World การที่คุณจะได้เริ่มต้นเอ่อค้นคว้าหาความรู้แล้วก็หาอะไรทำใหม่นั่นก็คือการจบเพื่อให้คุณได้เริ่มต้นใหม่อันนี้เนี่ยคุณจะต้องเตรียมตัวเลยคุณจะต้องไปเรียนวิชาชีพหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่เป็นเอ่อเอ่อให้คุณเนี่ยมีความรู้หลากหลายอ่ะในด้านอาชีพเพราะว่าบางอาชีพเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยมันจะไม่มีแล้วแล้วไอ้วิชาความรู้เดิมๆของคุณเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้วคุณจะต้องปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับเศรษฐกิจเข้ากับสถานการณ์ก็คือคุณจะต้องไปเรียนวิชาความรู้เพิ่มเติมเพื่อให้คุณได้มี option มีทางเลือกกับสิ่งที่จะเข้ามากับงานที่จะเปิดรับเพราะคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่แต่ก็มีบางสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวกับการปรับตัวกับเพื่อนร่วมงานในที่แห่งใหม่การเป็นคู่แข่งการถูกกลั่นแกล้งอิจฉากันที่ว่าจะต้องโดนแบ่งแยกอะไรพวกนี้มันจะต้องมีเกิดขึ้นถ้าคุณไปเริ่มงานในที่แห่งใหม่แล้วเอ่อเรื่องกฎระเบียบอะไรต่างๆคุณก็จะต้องเตรียมรับมือแล้วก็เอ่อปรับตัวให้เข้ากับสถานที่แห่งนั้นนั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่ถ้าว่าคุณทำ homework มาดีคุณเก่งจริงคุณแน่จริงคุณก็อยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเอ่อเอาอกเอาใจใครหรือจะต้องเป็นพรรคเป็นพวกกับใครคุณอยู่ได้คุณอยู่รอดอันนี้ก็คือสถานการณ์ในเรื่องการงานส่วนในเรื่องเอ่อความสัมพันธ์เอ่อขอโทษเอ่อเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการเงินเรื่องการลงทุนร่วมหุ้นทำธุรกิจก่อนคือช่วงเวลานี้ คุณอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจในเรื่องการที่คุณจะต้องประคับประคองธุรกิจของคุณ เอ่อ เพื่อที่จะให้ไปรอดในช่วงเวลานี้ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยดี แต่ตอนนี้มัน มันมีอะไรที่เปลี่ยนไป เช่น เอ่อ เศรษฐกิจ เอ่อ รอบตัว หรือว่า เอ่อ เศรษฐกิจบ้านเมือง สภาพดินฟ้าอากาศ คือตอนนี้มัน มันยากที่จะทำมาหากิน แล้วก็มัน มันยากที่จะประคับประคองธุรกิจของคุณ ทีนี้เนี่ยในเหตุการณ์เนี้ยมันก็มองเห็นว่าใครบางคนเนี่ยอาจจะ คิดที่จะออกจาก ตรงจุดเนี้ย อยากที่จะไม่ไปต่อกับ ธุรกิจของคุณ สิ่งที่คุณได้ลงทุนไปแล้วเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยไม่มีทางเลือก นั่นก็คือ เอ่อ ไพ่สี่ถ้วย แล้วก็ไพ่สองไม้เท้า ถึงแม้ว่าคุณต้องการที่จะ จบจากตรงนี้ แต่เป็นไปได้ว่า เอิ่ม เพราะสัญญาที่ผูกมัด แล้วตัวคุณเองก็รู้ว่าเศรษฐกิจตอนเนี้ยมันต้องใช้เวลาอีกนาน อย่างน้อยนะสี่ปีกว่าจะขึ้นกับสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย คุณจะต้องรับมือกับความสูญเสียเนี่ยไปอีกนาน ก็ให้คุณเนี่ย หาวิธีเตรียมรับมือ แล้วก็หาวิธีที่จะ เอิ่ม หาทางออกให้ตัวคุณเองอะ กรณีว่าบางคนเนี่ยอาจจะติดในเรื่องสัญญา ที่ยังไปต่อไม่ได้ เอ่อ อันนี้ก็ มันก็จะมีในเรื่องกฎหมาย มีเรื่องอะไรเข้ามาด้วย อันนั้นก็คือสิ่งที่คุณจะต้อง เอ่อ รับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่ถ้าว่าคุณคิดที่จะประคับประคองต่อไป อยู่ตรงนี้ต่อไป มันก็มีแต่ขาดทุน เพราะว่าเป็นไพ่ เอ่อ พลังงานในด้านลบ เป็นไพ่กลับหัว เอ่อ ไพ่เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ไพ่ เอ่อ The Lovers ที่เป็นไพ่กลับหัวเหมือนกัน สิ่งที่เคยดี สิ่งที่เคยให้ คุณประโยชน์กับคุณเนี่ย ตอนเนี้ย มันยากอ่ะ มันยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม นั่นก็คือ สิ่งที่คุณกำลังหนักใจ และ เอิ่ม คงอีกนานอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณจะรอให้ธุรกิจตัวนี้ฟื้น ทีนี้ว่าคุณก็ต้องหาวิธีรับมือ เพราะเดี๋ยวมันจะต้องมีเรื่องกฎหมายอะไรเข้ามาอีก ถ้าเกิดว่าคุณคิดที่จะ ออกจากสัญญาตัวนี้อีก คุณอาจจะต้อง ใช้ทนายความเพื่อช่วยต่อรองหรือว่า เอ่อ หาทางออกให้กับคุณน่ะ กับธุรกิจตัวนี้ แล้วถ้าเกิดว่าสำหรับบางคนกรณีว่าที่มีใครบางคนเข้ามา อาจจะมาชักชวนคุณให้ลงทุนร่วมหุ้นอะไรกับเขาต่อให้เป็นเพื่อน ต่อให้เป็นคนที่ดูแล้วแบบมีความสามารถมีภาพพจน์ที่ดี แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย ดวงของคุณอะในช่วงเวลานี้ไม่ควรที่จะลงทุนหรือทำอะไรกับใครในช่วงเวลานี้ เพราะว่า โอกาสที่คุณจะถูกโกง โอกาสที่คุณจะเสียเปรียบ แล้วก็โอกาสที่คุณจะเจอกับคน เจ้าเล่ห์มองหาคนเอาเปรียบเนี่ยนะ มัน มันจะเกิดขึ้นในในช่วงเวลานี้ นั่นก็คือ เอ่อพลังงานของไพ่อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่เอ่อ The Hierophant แล้วก็เป็นไพ่เอ่อพลังงานกลับหัว ไพ่เจ็ดไม้เท้า ก็หมายความว่าคุณจะต้องเอ่อเจอกับปัญหา แล้วก็ไปต่อไม่ได้กับหุ้นส่วนคนนี้ หรือว่าคุณลงทุนไปแล้วเนี่ยคุณจะต้องเอ่อล้มเลิกกลางคัน เพราะว่า คุณอาจจะมา ค้นพบว่าเออแท้ที่จริงแล้วคนคนนี้เป็นพวกประเภทจับเสือมือเปล่า เป็นพวกประเภทที่ว่ามองหาคนเอาเปรียบ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณน่ะเสียเปรียบ ในการลงทุนร่วมหุ้นกับคนคนนี้ คือเขามาหลอก มาหลอกใช้คุณน่ะ มาหลอกให้คุณลงทุน แล้วเขาทำเป็นว่าโอ้เขานี่เก่งมีความสามารถจะมาบริหารนู่นนี่นั่นให้คุณ แต่เอาจริงๆแล้วเขามาเอาเปรียบคุณ และโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณละหลวมในเรื่องกฎหมาย มันถ้าเกิดว่ามีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นกรณีว่าคุณถูกเอาเปรียบถูกโกงจากคนคนนี้นะ คุณจะพ่ายแพ้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฟ้องร้องหรือว่าอยากจะประจานคนคนนี้ คุณก็ทำได้ แค่ ความสะใจ อย่าให้คนได้รู้ว่าคนคนนี้เป็นคนประเภทไหน นั่นก็คือสิ่งที่คุณจะได้แค่นั้น แต่ว่า คุณจะไม่ได้รับชัยชนะหรือว่าคุณจะแพ้ จากเอ่อเหตุการณ์นี้ ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจลงทุนร่วมหุ้นกับ ใครคนนี้ ถ้าเกิดว่าเลี่ยงได้ก็ขอให้เลี่ยง หรือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้ลงทุนร่วมหุ้นกับคนคนนี้ไปแล้วอ่ะก็บอกได้เลยว่า เขาเป็นพวกมืออาชีพ เขา ศึกษามาอย่างดีแล้วคุณก็เป็นคนซื่อเป็นคนที่ไว้ใจคน ฉะนั้นน่ะ ช่องโหว่อะไรต่างๆในเรื่องกฎหมายความ อ่อนหัดของคุณเนี่ยมันก็จะทำให้คนคนนี้ มีโอกาสได้เอาเปรียบคุณ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องกฎหมายเนี่ยคุณอาจจะแพ้ นั่นก็คือสิ่งที่คุณจะต้องระวัง ในเรื่องการเงินการลงทุน ส่วนในเรื่องเอ่อ คู่ครองความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่า คุณยังโสด คุณก็ต้องระวังคนที่จะเข้ามา คุณต้องดูให้ดี มีสติกับการตัดสินใจ เพราะว่าในเหตุการณ์เนี้ยมันมีไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านลบก็คือ ไพ่เจ็ดดาบแล้วก็ไพ่อัศวินถือไม้เท้า ก็หมายความว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะเขาก็จะมองแต่เรื่อง ผลประโยชน์ มองแค่ความตื่นเต้น ถ้าคุณ ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเนี่ยนะถ้าคุณยังเป็นสาวอยู่เนี่ย ยกตัวอย่างอ่ะเขาก็คาดหวังในตัวคุณพอได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วเนี่ยเขาก็ไปต่อ เพราะเขาเป็นประเภทที่แบบว่า เจ้าชู้ทำอะไรลับหลังคนแล้วเผลอๆคนคนนี้อาจจะมีคู่ครองอยู่แล้วก็ได้ นั่นก็คือสิ่งที่ คุณน่ะจะต้องดูคนให้ดีอย่ามอง โลกสวยหรือว่ามอง อะไรที่มันเข้าข้างตัวเอง คุณจะต้องตรวจสอบพฤติกรรมของคนที่เข้ามานะเพราะว่า ถ้าคุณไม่อยากที่จะเสียใจ และส่วนบางคนเนี่ยถ้าเป็นแม่ม่ายหรืออะไรพวกเนี้ยนะ คุณก็ต้องระวังคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็มองคุณที่ผลประโยชน์ มองคุณเพราะว่าเห็นว่าคุณเนี่ยมีเงินมีทองแล้วก็คุณก็เป็นคนซื่อไม่ทันหรอก คุณไม่ทันคนคนนี้โดยเฉพาะไพ่ เจ็ดดาบกับไพ่ อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยเป็นประเภท trouble maker น่ะ แล้วก็ ม้าที่เขาขี่สีน้ำตาลเนี่ยนี่ก็คือปัญหาไปตรงไหนก็มีปัญหาทุกที่อ่ะเขาไม่ได้มา เข้ามาในชีวิตคุณเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีอะไรให้ให้กับคุณเลยโดยเฉพาะ ไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านลบอีกสองใบนั่นก็คือไพ่ เก้าดาบไพ่ ราชินีถือถ้วย มันเป็นสิ่งที่จะเข้ามาและทำให้คุณน่ะ ทุกข์แล้วก็หนักใจ นั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนโสดคุณต้องมีสติ แล้วส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ที่คุณน่ะโดนทอดทิ้งไม่ได้รับความสนใจ หรือว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคู่ครองของคุณเลย แล้วก็ อย่างที่บอกอ่ะคู่ครองของคุณเป็นพลังงานของไพ่เจ็ดดาบแล้วก็อัศวินถือไม้เท้า ก็เป็นลักษณะของคนที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ อยู่ตรงนี้กับคุณเพราะว่า เขา พึ่งพาอาศัยคุณได้อะว่างั้นเถอะหรือว่าเขายังพอ มองเห็นผลประโยชน์ที่เขาอยู่ตรงนี้อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วที่สำคัญก็คือช่วงเวลานี้คุณจะต้องระวัง นอกจากความเจ้าชู้ความไม่มีไม่มีความรับผิดชอบของเขาแล้วอะนะ ระวังที่เขาจะไปสร้างปัญหาให้กับคุณ ในเรื่องเงินทองสร้างหนี้สิน หรือไม่งั้นก็อาจจะต้องมีเรื่องคดีความมีการฟ้องร้อง ที่ว่าในฐานะที่คุณเป็นเมียเขาแล้วคุณจะต้องมามีส่วนร่วมมีส่วน เอ่อชดใช้หรือว่ามีส่วนรับผิดชอบจากการกระทำของเขาอะ นั่นคือสิ่งที่เอ่อ จะเกิดขึ้นที่คุณจะต้องควรระวัง แล้วก็ตรวจสอบเครดิตตรวจสอบ เอ่อผลประโยชน์ของคุณอย่าให้เขา เอ่อมาทำให้คุณเนี่ยเสียหายหรือจะต้องมามีส่วนรับผิดชอบเป็นทุกข์ กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนอย่างในไพ่เจ็ดดาบที่โชว์อยู่ในช่วงเวลาเนี้ย แล้วถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้จริงๆเนี่ย เอ่อถ้าคุณจะต้องมีเรื่องมีคดีความอะนะ รีบ หาทางฟ้องร้องฟ้องหย่าเขาไปเลยจบ เพราะว่าคนคนนี้นอกจากเอ่อไม่ได้ช่วยเหลือคุณแล้วและยังจะสร้างปัญหาให้กับคุณอีก อันนี้ก็ขอให้คุณน่ะ เอ่อมีสติก็แล้วกันอันนี้ก็คือผลการทำนายของไพ่ที่ เอ่อผู้จัดแล้วเอ่อ สิ่งที่ไพ่ต้องการจะสื่อสารให้กับคุณ ผู้จัดก็ทายด้วยความสัตย์จริงด้วยความ เอ่อซื่อสัตย์อะไม่ได้ไม่ได้เข้าข้างใครไม่ได้อคติอะไรทั้งนั้นแต่ก็ เข้าใจความรู้สึกกับสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ก็ขอให้คุณน่ะ มีสติรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกหลีกเลี่ยง หรือว่าอะไรที่ควรตัดสินใจ อันนี้ก็เป็นการย้ำเตือนให้คุณรู้เลยว่า สิ่งที่คุณแพลนไว้อะนะ คุณควรจะหาทางออกในรูปแบบใดอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดในวันจันทร์ เดือนมกราคม อย่างที่บอกการทำนายอันนี้ ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งจะเกิดขึ้นกับคุณคนเดียวอันนี้อาจจะเป็นเฉพาะเรื่องไป อาจจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องความสัมพันธ์แต่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณในเรื่องธุรกิจการลงทุน หรือว่า มันก็ขึ้นอยู่กับปัญหาที่คุณกำลังดิวอยู่ในช่วงเวลานี้ก็เลือกใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็มีสติไม่ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งที่พูดมาเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณหมด ก็ขอให้คุณน่ะ โชคดีมีสติกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ